เคมีตอนที่ใส่ตุ้มหูกับไม่ใส่ และรูปที่ถูกต้องคือใส่หรือไม่ใส่ครับ จำไม่ได้ เอ้าแสดงว่าต้องมีเฉลยให้ผมก็ต้องมีใครจำได้เอ้างั้นผมไม่ใส่อันนั้นเรื่องนี้ โอ้ผมไม่มีผมไม่เคยใส่ต้มหูแบบนี้แต่ว่าไม่มี เอ้า มีอ่ะ
รถแข่งอยู่ นี่ เจ็ดสาม
สอง
อืม
มีสองสีแต่เขาไม่รู้ว่าคืออันไหน
เจ็ดอันเนี่ยทุกคน เยอะมาก อันนี้ คือขออนุญาตทำเสียงนะ คืออันนี้แค่ยี่สิบแปดบาทนะคะ สติกเกอร์นี้ได้ตั้งเจ็ดแผ่น
อ้าวฝากเลย
แปดอันนี้คือแปดที่แปดโอ้ no มาก โอ้ยอันนี้คือแถมเหรอ น่ารักมาก ก็จะใส่กล่องไว้ก่อน เออ อืมโอเค
เอาแบบ
มาดูอันนี้กันค่ะอุ้ยอันนี้น่ารักมาก สอง สี่ห้า ห้าแผ่น อ่ะเราจะบวกไปนี่เลยนะคะทุกคน ว่าเขาแถมกี่อัน ว่าเขาแถมทั้งหมดกี่ชิ้น นี่นะคะทุกคนการเมื่อกี้กี่แผ่น แป๊บนึงเขาไม่ได้แถมนะทุกคนลืมลืมยี่สิบแปดบาทเราสั่งมาเอง มาต่อค่ะ คือคือของมันคุ้มมากเลยนะคะทุกคนเราจะบอกนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มาก อันนี้ได้ตั้งสี่แผ่นนะทุกคน โอ๊ยอันนี้ได้ห้าแผ่นค่ะ อันนี้ได้ห้าแผ่นนะเราก็เราชอบตั้งกล้องอย่างเงี้ยเราคือเรานั่งโคตรหมานะเพราะว่าแบบโต๊ะ มันคือโต๊ะสำรองไง เวลาเบื่ออันนี้ได้ทั้งห้าแผ่นเลยทุกคนคือเป็นสิ่งที่เราชอบมากฝากไปอุดหนุนร้านโบนัสด้วยนะคะ อันนี้มีห้าแผ่น แล้วก็ โอ้ อันนี้น่ารักมากสติกเกอร์ อยากรู้ว่ากี่แผ่นเลย อยากดูว่ากี่แผ่น อยากรู้ ก็ฉันอยากรู้ต่อค่ะทุกคนอันนี้ได้หกค่ะอันนี้ได้สี่คือมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เราชอบร้านนี้นะทุกคน คือทุกคน สิบสี่ชิ้น สิบสี่ชิ้นยี่สิบแปดบาท โคตรมหัศจรรย์มากโคตรมหัศจรรย์มาก
เจ้าคนอาบน้ำโอ้ย